สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ เอ่อแล้วก็วิธีประกอบเจ้า MAMBA PLUS กันอย่างละเอียด เดี๋ยวคอยชมครับ พบกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนาย Signal จากร้าน Signalsport วันนี้เรามีน้องใหม่มาแนะนำกันอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ ก็หลายๆท่านก็คงจะเคยใช้งานในรุ่น Mamba ไปแล้ว ตัวนี้ที่โรงงานแจ้งมาชื่อว่า MAMBA PLUS นะครับ ก็ จะมีขนาดที่ ใหญ่กว่าเจ้ารุ่น Mamba ธรรมดานิดหน่อย นะครับ แพ็คมาในถุงอย่างดีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีน็อตสำหรับใส่ด้ามใส่อะไรมาเจ็ดตัวเหมือนกัน นะครับ ปีกคันศรยาวกว่า นะครับ สโตรกเพิ่มขึ้น นะครับ ความแรงก็ ถามว่าเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นครับ แต่ความเร็วทำไมเท่าเดิม สำหรับรุ่นนี้จะเป็นลูกที่ยาวกว่านะครับ สังเกตว่าช่วงรางช่วง ปีกคันศรนะครับจะกว้างกว่าเดิมนะครับ ยาวกว่าเดิมความกว้างไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับสัดส่วนที่ชัดเจนแน่นอนเดี๋ยวผมจะทำข้อมูลเปรียบเทียบไว้ ได้ เลือกใช้กันนะครับไกเจาะมาเป็นรูนะครับ เหมือนปืนซิ่งซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ช่วยลดน้ำหนักไกช่วยอะไรพวกนี้มันก็มีประโยชน์แหละครับแต่ว่าถามว่าปืนพวกนี้เนี่ยเราใช้ยิงต่อเนื่องรวดเร็วเหมือนปืน automatic ที่ต้องไปลดน้ำหนักไกหรืออะไรไหม มันก็ แค่สวยๆครับ พูดงั้นดีกว่า ทีนี้เรามาดูเรื่องของการประกอบกันก่อนนะครับเพราะว่า จะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ แนะนำกันเอาไว้เดี๋ยวเวลาประกอบก็จะ ไม่สะดวกหรือว่าติดขัดอะไรยังไงเปิดคลิปดูได้เลยครับเราจะทำไว้ให้ทุกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็คือเหมือนเจ้ารุ่นพี่นะครับ Mamba มีน็อตมาให้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับในส่วนของการประกอบ แต่ว่าที่พิเศษมาก็คือว่าจะมีด้ามที่ยื่นออกมายาว เป็นพันท้ายแบบท้ายเครนหรือที่เรียกกันว่า เอ็ม โฟร์ นะครับ ครับน็อตไปแล้วครับตัวนึงหาน็อตแป๊บนึงนะครับ <laughs> ดีว่าอยู่ใกล้ครับ วันนี้ผมแกะด้านข้างสองตัวมาแล้วนะครับ ด้านใต้ อีก ห้าตัวทยอยแกะออกมา ซึ่งห้าตัวเนี่ยสามตัวเนี่ยยึดกริปมือไปแล้วนะครับ ที่เหลืออีกสองตัวเนี่ยหนึ่งยึดด้าม อีกหนึ่ง เอาไว้ยึดตัวเหยียบด้านหน้า มันก็ถนัดดีครับสำหรับตัวเหยียบตัวนี้ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะ ขึ้นสายกันโดย ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย มันก็ไม่ใช่นะครับ โอ้โอตัวนี้ผมสังเกตว่า ตัวน็อตที่ยึด ด้ามนะครับ จะยาวกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ สำหรับ ยึดกริปมือสามตัวเท่ากันครับ นะครับ ถ้าเกิดเราถอดมาแล้วหลงลืมยังไงเนี่ย อย่าลืมว่า ตัวที่ยึดด้ามจะยาว กว่าตัวอื่นนะครับ นี้ปกติเจ้าตัวยึด แป้นเหยียบเนี่ย จะยาวเขาเพื่อนอยู่พอสมควรเลย รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับ เอาเป็นว่ายาวที่สุดเลยแล้วกันครับ สำหรับน็อต อ่า น็อตที่อยู่ด้านใต้นะครับ มีทั้งหมด ห้าตัว แต่มี สามขนาดความยาวนะครับ ยาวสุดอยู่ที่แป้นด้านหน้านะครับ ยาวรองลงมาคือตัวยึดด้ามปืนนะครับ ส่วนอีกสามตัวยาวเท่ากันครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ชิ้นที่หนึ่ง ตัวหน้าไม้ นะครับ รางพร้อมคันศรติดตั้งมาด้วยกันเลย วางไว้ข้างๆก่อน มีการแพ็กเกจจิ้งมาอย่างเรียบร้อยนะครับ ลองแบบลองอะไรมาค่อนข้างจะ เอ่อ ดีเลยทีเดียวล่ะ นี่แหละครับ ด้ามที่ต่างจากรุ่นเก่า นะครับ เป็นแบบไทเครน นะครับ เป็นโฟม ตัวนี้ก็คงจะใช้งานได้สะดวกพอสมควร ผมมี หน้าไม้รุ่นหนึ่ง ทุกอย่างเท่ากันหมด ทุก ดิเมนชัน ความยาวรางคันศร หรืออะไรก็แล้วแต่ คือเป็นหน้าไม้ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่ง ในขณะที่รุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นด้ามสั้นนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเป็นด้ามยาวแบบไรเฟิล ผมบอกได้เลยครับ ตัวที่ด้ามยาวกว่า ผมทำกลุ่มได้ดีกว่า อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ มันก็คงไม่แปลกประหลาดอะไรหรอกครับ เพราะว่าในการจับถือเนี่ย ลักษณะเนี้ยเหมือนพิสตอลหรือปืนสั้นทั่วๆไปเนี่ย มันก็คงจะ ไม่เท่ากับเอาส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือบ่าเรา มารับนะครับ มันจะทำให้การประทับ นิ่งขึ้นเหนี่ยวไกได้ แน่นอนขึ้น กลุ่มมันก็เลยดีกว่านะครับ พูดไปเสียเวลา เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันเลยครับ อีกชิ้นหนึ่งที่มาแน่ๆอยู่แล้วคือกิฟมือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ประแจพร้อมแป้นเหยียบขึ้นสายนะครับ ตอนนี้ถามว่าเราจะประกอบตัวไหนก่อน ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าไอ้เจ้ากิฟมือเนี่ยเวลาเราประกอบไปก่อนเนี่ยในการไขน็อตการอะไรเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เรา เอ่อ ไม่สะดวกครับ ผมก็เลยคิดว่าผมประกอบด้ามก่อนดีกว่า เทคนิคเดิมๆครับ ประแจใช้ตัวยาวนะครับ ผมก็เอาไอ้เจ้าแพ็กเกจจิ้งนี่แหละครับ เป็นตัวช่วยในการประกอบของผมนะครับ วางลงไป ไกลเข้าร่อง จัดให้ดี ลักษณะนี้ให้รูทั้ง สามรูคือ ด้านใต้กับด้านข้างอีกสองรูเนี่ย ตรงกันหมดนะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่น็อตเข้าไป เรานัดไว้แล้วนะครับว่าไอ้เจ้าน็อตตัว อันดับสองเนี่ยคือไม่ใช่ตัวยาวสุดเนี่ยรองยาวสุดเนี่ย เราจะมาไว้ตรงนี้ นะครับ คือตัวด้ามปืน นะครับ ไขไปพออยู่ยังไม่ต้องตึงมืออะไร ด้านข้างซึ่งเป็นน็อตเรียวแบบ taper นะครับ ซ้ายขวาใส่เข้าไป มันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่าทำแล้วมัน ถนัดดีแล้วก็ได้ผลดีก็เลย บอกต่อกันครับไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม มันไม่ได้ความลับอะไรขนาดนั้น ที่รู้แล้วจะไม่บอกใคร นะครับ ฝั่งนึงครับ เนี่ยครับแพคเกจจิ้งช่วยเราได้เยอะ เหมือนเดิมครับพออยู่ทั้งสามตัว ใช้ประแจเบอร์เดียวกันนะครับ เอาล่ะนี่เราจะมาเริ่มไล่กันแล้ว ผมก็เอาตัวที่ใส่ง่ายก่อน ก็คือเป็นตัวหน้าซึ่ง นะครับน็อตตัวยาวสุดตัวนี้ นะครับสำหรับไอ้เจ้าแป้นเหยียบด้านหน้าตัวนี้มีสามรูเห็นไหมครับ รูกลางนะครับที่เราจะใส่น็อต สังเกตว่าจะมีน็อตอยู่สองตัวหน้าแล้วนะครับไอ้เจ้าน็อตสองตัวหน้าเนี้ยมีไว้เพื่ออะไรก็เป็นการยึดชิ้นส่วนของเขา นะครับแล้วเราก็เอารูที่เขาเจาะไว้เนี่ยนะครับผ่านหัวน็อตสองตัวนี้เข้าไป ตามนี้นะครับ ให้มาสุดอย่างนี้นะครับแล้วก็ไขเข้าไปครับ เหมือนเดิมครับพออยู่ หลักการไขน็อตพวกนี้บางทีผมไขแล้วอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดมันฝืดมันขัดมันอะไรไหมเริ่มต้นเนี่ยอย่าให้ฝืดให้ขัดเพราะนั่นคือการปีนเกลียวนะครับอาจจะทำให้เกลียวเรารูดเสียได้ นะครับ ทีนี้เราก็มาถึงเจ้าตัว ท้าย คือคลิปมือ เหมือนรุ่นตัวเล็กนะครับตัวด้ามสั้นก็ เขาก็จะมีน็อตมาให้สามตัวนะครับ วางลงไปให้รูตรงกัน ผมเริ่มต้นพับตรงนี้แล้วใส่ตัวนี้ก่อน เพื่อให้หลบประแจที่ผมจะหมุนลงไป ให้ลงให้ตรงเกลียวนะครับถ้าไม่ตรงเมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่ามีการปีนกันผิดหลักนะครับ ไขเข้าไปเดี๋ยว เอ่อเกลียวรูดก็เสียของครับ ผมพับมาด้านนี้ แต่ผมก็ยังไม่ใส่ตัวกลาง ผมมาใส่ตัวนี้ให้มัน เอ่อเข้าไปก่อน ให้มันได้ศูนย์ได้ขนาดได้อะไรมันก่อนนะครับ อันไหนมันง่ายแล้วก็ทำก่อนนะครับไอ้อย่างไขตัวกลางนี่ผมว่ามันก็ต้องติด เจ้ากริปมือไปทำ ที่มันยากกว่าก่อนทำไมนะครับไปทำง่ายๆทำก่อนดีกว่าครับ เรียบร้อยครับพออยู่ไม่ได้ตึงมืออะไร แล้วเราค่อยมาจัดการกับไอ้เจ้าตัวกลางกัน เห็นไหมครับพับหลบมาอย่างนี้ไม่งั้นเราก็ขายกันไม่สะดวกนะครับ เรียบร้อยครับน็อตทั้งเจ็ดตัวเข้าไปในจุดที่มันต้องอยู่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาเริ่มกวดน็อตไม่ได้กวดขนาดไขล้อรถเปลี่ยนยางอะไรขนาดนั้นนะครับ คำว่าพอตึงมือดูลักษณะของวัสดุด้วยครับ ว่ามันรับแรงได้แค่ไหน ถามผมบอกแค่นี้พอแล้วฮะ ผมก็มาไขฝั่งหนึ่ง สำหรับด้านข้าง ตรงนี้ถ้าเกิดยังเข้าไม่เยอะเราก็ใช้ด้านนี้ก็สะดวกดีนะครับ เราค่อยมาใช้ด้ามยาว มันก็เบาแรงครับ มันผ่อนแรงได้แต่ก็ไม่ใช่ไปออกแรงซะจนอุปกรณ์เสียหายนะครับ เริ่มกวดน็อตครับ จากตัวนี้ไปดีกว่าครับไล่ไปทีละตัวเลย ป้องกันการลืม ไข เบาไป มันหลวมมันไม่แน่นพอไขใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าไขแรงไปจนอุปกรณ์เสียหาย มันไขใหม่ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็เอ่อ ยังไง ระวังกันนิดนึงไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันต้องมีความพอดีครับ หนักไปเบาไปไม่มีอะไรดีหรอกครับ ตัวผ่านไป ก็มาไขตัวที่หกกัน ซึ่งเป็นด้านหน้านะครับพับหลบมาเรียบร้อย อืม ไม่จำเป็นต้องไปไขให้มัน อะไรมากมายเยอะแยะเรียบร้อยครับกลายเป็นเจ้า MAMBA PLUS ขึ้นมาแล้ว ปรับสั้นยาวตามความถนัดของเราถามว่าตอนนี้ปรับแค่นี้โอเคไหม ก็น่าจะโอเคแล้วครับ สั้นไปหน่อยไหมสั้นไปหน่อยอ่ะยาวมาอีกหน่อย โอเคไหม โอเคครับ แต่พอเวลาติดกล้องเข้าไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะโอเคตรงนี้นะฮะ บางทีเนี่ยการที่เราต้องปรับระดับสายตาให้เข้ากับกล้องของเรานะครับจุดเล็งเลื่อนเข้าเลื่อนออกในส่วนของกล้อง หรืออะไรต่างๆเนี่ย จำเป็นนะครับอย่างตรงนี้ผมก็ยังว่ามันฝืนไปนิดนึงถ้าผมจะมาอีกสักล็อกนึง อืมผมว่าตรงนี้มันโอเคครับ ถ้าโอเคแล้วอะไรแล้วเนี่ย เราคิดว่าเราชอบระดับเนี้ยนะครับ ค่อยมาว่าเรื่องกล้องกันซึ่งมันมีร่องเยอะแยะฮะ ในกล้องแต่ละแบบที่เราจะติดตั้งเข้าไป ว่าจะให้ลึกตื้นสั้นยาวแค่ไหนที่พอดีกับสายตาของเราหยิบขึ้นมาปั๊บเห็นจุดเล็งปุ๊บเหนี่ยวไกได้ปั๊บ นั่นคือดีที่สุดครับ ก็ฝากไว้นะครับในเรื่องการประกอบแล้วก็การใช้งาน แล้วก็แว็กอย่าลืมนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย แว็กที่ใช้งานกันอยู่เนี่ย คงไม่เกินสิบนัดนะครับจะพูดกันว่า เจ็ดถึงเก้า เจ็ดถึงสิบ ห้าถึงเจ็ด ผมว่าถ้าเราค่อนข้างจะ ใส่ใจในอุปกรณ์ของเรารักมันถนอมมันอยากให้มันอยู่กับเราไปนานๆ ห้าถึงเจ็ด ครั้งครับ นะฮะโอเวอร์โดสหน่อยนะครับให้มันลื่นให้มันอะไรเลยเพราะว่า ถ้าเราดูแลดีรักษาดี มันก็อยู่กับเราไปนานครับ ส่วนเรื่องอะไหล่ชิ้นส่วนหรืออะไรต่างๆเนี่ย เอ่อมีแล้วนะครับจะเป็นสายเป็นปีกเป็นอะไรสั่งเอาไว้รอหมดแล้วรวมทั้งเครื่องมือที่ใช้ในการ เปลี่ยนนะครับ ติดต่อมาได้ นะครับ มีอะไรให้รับใช้ก็เหมือนเดิมครับ ยังไงเราก็ดูแลกัน ตลอดมา ของในนี้ก็คงจะมีอยู่แค่นี้อีกอย่างก็คือเรื่องของ เอ่อลูกดอกสามดอกที่เขาให้มา สังเกตว่าจะยาวกว่ารุ่น ตัวสั้นอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้ผม ไม่ได้เอามาไว้เปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยวทีมงานรบกวนหน่อยได้ไหมครับเอาตัวสั้นให้พี่นิดนึงครับ ขอบคุณครับ ก็กะด้วยสายตาสักนิ้วสองนิ้วนะครับ Dimension ที่ชัดเจนแน่นอน เดี๋ยวจะให้ทำข้อมูลเปรียบเทียบไว้นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็เรื่องลูกดอก Mamba ก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็เรื่องลูกดอกชนิดต่างๆ ก็อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำรีวิวในส่วนของลูกดอกโดยตรงนะครับ ให้เข้าใจชัดเจนถึงการใช้งานในลูกดอกอ่าทั้งรุ่นและขนาดต่างๆ ให้ทราบกันนะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราแล้วก็ทีมงานด้วยครับ ก็อย่างที่ช่วยโปรโมทกันมา ก็ <laughs> ต้องขอบใจมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ หนึ่งวิว หนึ่งไลค์ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ